เช้าที่สี่ธันวาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะครับกราบสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม วันนี้ก็เดินเข้ามาถากหญ้าหน่อยช่วงเช้าๆมันไม่ร้อนนะครับก็ ถากได้นิดๆหน่อยๆ ให้ชมคลิปเอ่อตัวนี้คือ นำเสนอครับมันคืออ้อย ขาวสยามครับนี่ อ้อยขาวสยามของผม มันก็จะลักษณะคล้ายๆกับอ้อยเขียวลาวนะครับที่ ที่ตอนอ่อนๆนะครับแต่เวลาอายุมันเปลี่ยนไปมันก็จะไม่เหมือนครับแต่ตัวช่วงเล็กๆนี้คล้ายกันมาก ข้อแตกต่างกันก็คือ อ้อยชนิดนี้มันลำใหญ่ครับลำอวบน้ำมาก ผิวของมันก็จะออกสีชมพูขาวๆชมพูชมพูครับนี่ครับ ชมพูอ่อนๆแล้วก็ขาวๆเมื่ออายุเยอะแล้วจะออกขาวครับออกขาวเหลืองๆนะครับ เหลืองขาว อ้อยชนิดนี้ความหวานอยู่ที่ เอ่อเก้าเดือนนะครับความหวานใช้แค่รีดได้ แล้วข้อดีของมันมีคือมันใบมันเล็กมากครับใบมันไม่รกนะ เป็นอ้อยที่ใบไม่รกรุงรัง เราสามารถเก็บเนี่ยครับไม่ต้องอะไรเลยมากมันไม่รกอะครับปลูกแล้วโล่ง เก็บนิดๆหน่อยๆใบมันก็โล่งนะครับ เป็นอ้อยที่ปลูกแล้วไม่รกแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วทุกอย่างมันไปรุมที่ลำมันอย่างเดียวครับไม่ว่าจะใบหรืออะไรส่วนต่างๆนะครับ ดูการเจริญเติบโตของมันมัน มันไปเน้นที่ลำครับ ใบเล็กมากครับนี่ครับใบเล็กๆ ใบเล็กมาก คล้ายกับเขียวลาวมากแต่ความแตกต่างก็มีอยู่ คือมันลอกกาบง่ายนะซึ่งเขียวลาวก็จะลอกกาบยากกว่า แล้วก็อ้อยชนิดนี้มันจะลำใหญ่กว่า ผิว ผิวเปลือกก็แตกต่างครับผิวเปลือกก็จะออกสีอย่างนี้ครับซึ่งเขียวลาวมันจะออกเขียวนะครับออกไปดังทางเขียวแต่มันก็คล้ายกัน แต่ความแตกต่างอีกที่สุดก็คือลำขนาดลำครับ ลำจะใหญ่ แล้วยิ่งต่อสองยิ่งยิ่งใหญ่ครับยิ่งได้ปุ๋ยนะยิ่งได้ลำไอ้ไอ้ เล็กๆอ่ะคือกอไม่ไม่ดกนะ มันก็ยิ่งจะจะให้ลำที่ใหญ่ น้ำเยอะมากนะครับเป็นอ้อยที่น่าสนใจ ปีหน้าผมก็จะปลูกขยายไว้เป็นอ้อยพันธุ์หลักสำหรับคั้นของผมนะครับเพราะว่าการขายพันธุ์มันก็ไม่ไม่แน่ไม่นอนนะครับมันก็มีขึ้นขึ้นลงลง คิดว่าน่าจะคั้นน้ำขายก็จะใช้อ้อยตัวนี้ครับเป็นตัวหลัก เพราะว่ามันดูแลง่ายปลูกง่ายนะครับ ดูแลง่ายปลูกง่ายทน ทนดีไม่ล้มซึ่งผมปลูกอ้อยชนิดอื่นไปแล้วมันล้มนะ ก่อนไอ้พวกนี้มันก็จะรู้สึกว่ามันจะดีกว่า คือเราก็ทดลองมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่สุดนะครับทดลองยังไม่สุดแต่ก็มันมาได้ดีเกือบ เกือบเต็มร้อยแล้วครับมันมาได้ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะที่ว่าความมั่นใจผมนะ ว่ามันมี อ้อย ปลูกข้างๆปลูกพร้อมกันดูความแตกต่างครับนี่ก็โอ้ยปลูกวันเดียวกัน มันสู้ไม่ได้หรอกครับพวกนี้ดูไหมครับดูนี่คือเขียวไต้หวันนะครับมันก็เป็นขนมแนมเงี้ยต้น เออลำสองลำลำหน่อสองหน่อนะครับมันมันสู้ไม่ได้เลยความแตกต่างมันต่างกันเยอะเลย ซึ่งเขียวลาวนี่ก็ว่าดีนะครับทนอะไรดีแต่ว่า ความเจริญเติบโตเรื่อง มันสู้ไอ้ขาวไต้หวันไม่ได้ครับ แต่ก็ดีครับเขียวไต้หวันก็เป็นอ้อยที่น้ำอร่อยเพราะว่าทดสอบกันมาแล้วลำใหญ่ลำโต เป็นอ้อยทางเลือกครับ อ้อยทางเลือกของของของผม ของทุกคน แต่ผมก็มีหลายพันธุ์แล้วก็ทดสอบไว้ อันไหนมันดีแล้วก็จะจะเน้นนักเยอะนะหน่อยนึงนะ อันนี้ลำมันดีครับลำมันใหญ่ผมชอบที่ความใหญ่ของมันนะครับแล้วน้ำเยอะ คันแล้วคุ้มปลูกคุ้มครับใบเล็กมากไม่รก กอไม่รกพอใบแห้งก็ดึงป๊อกแก๊กก๊อกแก๊กออกง่ายมากเลย ขาวสยาม เป็นอ้อยที่น่าสนใจอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ก็มาถ่ายให้ดู ช่วงน้ำท่วมมันก็สู้ได้ครับนี่ก็ปลูกมาตั้งช่วงน้ำท่วมท่วมเหมือนกันครับทุกทุกพันธุ์ก็โดน ภาวะน้ำท่วมมานะอีกพันธุ์นี้มันก็โดน ทั้งที่ปลูกพร้อมกันนะ แต่มัน สามารถ พุ่งทะยานได้เลยเห็นไหม ตามทึ่ง ทึ่งอย่างอื่นอ่ะเขียวเขียวไต้หวันก็ได้เท่านี้ครับ ส่วนด้านหลังๆเขียวไต้หวันก็ปลูกก่อนก็ ก็อืมโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเขาโตแล้วค่อยมาโดนน้ำท่วม ส่วนด้านนี้ก็ช่วงน้ำท่วมนะครับ นี่ก็อ้อยสามเดือนเศษๆสี่สามสี่เดือนนะครับนี่ ก็ได้ขนาดนี้ก็ผมถือว่าโอ้โอเคแล้ว เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับไม่ใช่อ้อยเคี้ยว มันเป็นอ้อยคั้นน้ำ สีน้ำก็ออกเอ่อเหลืองเขียวอมเขียว เดี๋ยวผมคั้นให้มันโตพอได้คั้นนะผมจะเอามามาให้ดูครับ ข้อดีของของมันคือไส้มันเนี่ยมันจะแน่นมากนะครับไส้ ซึ่งไส้มัน แน่นแล้วก็ไส้เล็กมากอะครับ ก็ทำให้เราคั้นน้ำได้เยอะปริมาณมาก ข้อมันก็ออกจาก นี่ครับข้อตรงลำมันจะออกบวบๆครับ ถ้าเป็นสาวๆก็โอ้โหอันนี้กำลังน่ากินเลยครับอวบอิ่มอึ๋มครับประมาณเขาเรียกอึ๋มนะ นี่อ้อยอึ๋ม อันนี้ก็ถากหญ้าหน่อยหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวมันยาวแล้วเราเข้าไปยากนะก็ถากตอนช่วงนี้เล็กๆหน่อย เพราะว่าเราทำสวนให้มันไม่รกมันก็น่าเดินน่าดูหน่อยนะ เพราะว่าบางที เด็กในโรงเรียน คุณครูเขาก็จะมาเดินชมสวนนะครับให้เด็กเขาเดินสบายหน่อยเพราะว่า ให้กิจกรรมให้เด็กๆนะพาเด็กเด็กเที่ยว ข้างนอกก็ให้มาทัศนศึกษาตามไร่อ้อยอะไร เราก็เลยต้องถากไว้สักหน่อยหนึ่งเพราะว่า แถวนี้ไม่ค่อยมีใครปลูกอ้อยหรอกครับเด็กๆสมัยนี้เขาไม่ค่อยรู้จักคำว่าอ้อย อะไรเขาก็นึกว่าไม้อะไร <laughs> อะไรก็ไม่ทราบนะเพราะว่าเด็กทัก เด็กประถมเด็กมัธยมทุกวันเนี่ยมันไม่มีใครเขามาเคี้ยวมารู้จักอ้อยกันนะครับรู้แต่อ้อยคั้นน้ำซึ่งลำน้ำชื่อสายพันธุ์ก็ไม่รู้จักอะไรก็ไม่รู้จักสักอย่างหนึ่งก็รู้แต่คำว่าอ้อยคั้นน้ำบางทีสิ่งเหล่านี้เราก็จะอาจจะต้องปลูกฝังเขาในวัยเด็กก็ได้นะครับ ก็ชม สภาพแวดล้อมในสวนไปถ่ายคลิปวันนี้ นี่ก็แดงสายน้ำผึ้ง ก็เป็นอ้อยน่าปลูกนะครับขยายพันธุ์ดีแตกกอดีนี่ผมก็มี มีเยอะปลูกไว้ข้างหลังนู้นแต่กอมันล้มครับช่วงน้ำท่วมดินมันหล่มก็ล้ม ก็ยังไม่อยากเข้าไปหรอกดูแล้วมันไม่สวยงาม แก้ไขยากเพราะเพราะว่าเราไม่ได้ ดินมันนิ่มมากครับ คือเราก็ปลูกลึกอยู่แต่ว่าความนิ่มของดินอ่ะพอลมมาโยกทีเดียวมันก็ไปแล้วมันก็ไม่อยู่ พอโดนน้ำโดนน้ำนะ เดี๋ยวก็ถ่ายวันนี้ก็มาถ่ายคลิปเกี่ยวกับอ้อย ขาวสยามนะครับ ใครสนใจท่อนพันธุ์ก็จะ ปลูกไป ก็ได้นะครับผมก็พอจะแบ่งให้ได้อยู่เพราะว่าก็พอมีอยู่ ส่วนใครไม่คิดว่าไม่กล้าก็ไม่เป็นไรครับคิดว่าให้ ให้ผมทดลองไปก่อนก็ไม่เป็นไร ถึงใครอยากจะทดลองไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ ไม่ใช่คำมาทดลองนะครับคือผมก็ ผมก็มั่นใจของผมนะเพราะผมชิมน้ำมันแล้วแต่ว่าในช่วงนั้นคือคือเราได้ท่อนพันธุ์มา เราก็ทดลองคั้น ดูแล้ว นะว่าน้ำมันโอเคสีสันโอเคไม่ดำก็ใช้ได้ แค่แค่ข้ามคืนคืนหนึ่งก็น้ำก็สียังไม่เปลี่ยน กลิ่นน้ำก็มันก็ประมาณกลิ่นอ้อยนะครับกลิ่นอ้อยกลิ่นก็หอม แต่ไม่ ไม่ถึงขนาดก็ว่าหอมฉุนหรืออะไรนะครับคือก็หอมกลิ่นอ้อยแหละครับ นะครับผม อ้อยตัวนี้ความหวานอยู่ที่เก้าเดือนนะครับแต่เป็นอ้อยที่น่าปลูกเป็นอ้อยแตกกอเยอะแตกกอง่ายแตกกอดี ดูแลง่ายทน ทนสภาพน้ำท่วมซึ่งซึ่งปลูกมาก็หลายพันพันนี้นะครับ ดูแล้วมัน มันเข้าทางสำหรับเหมาะสำหรับดินของผมนะ เพราะว่า มัน มันก็ได้นะได้โอเคอยู่ ว่าจะไปขยายเอาอ้อยที่มันล้มๆออกออกตอขุดตอออกแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปแทน เพราะว่าน่าจะทนกว่าเพราะว่าปลูกปลูกแล้วมันล้มครับ คือรากมันไม่แน่นไม่หนาไม่รู้อะไรยังไงนะมันล้มแล้วเราก็รู้สึกหงุดหงิดกับมัน ก็คงจะใช้ตัวนี้กับอ้อยเขียวลาวนะครับ เป็นเป็นอ้อยที่ ที่ใช้คั้นน้ำสำหรับสวนไร่เบญจพรนะครับในอนาคต มีเขียวลาวกับขาวสยามนะครับ ส่วนพันธุ์อื่นๆก็มี เพราะว่าสภาพดินของผมเนี่ยมันเหมาะกับอ้อยสองพันนี้ผมดูแล้วนะ สำหรับพันธุ์อื่นมันก็รู้สึกว่ามันจะ ก็ได้อยู่อ่ะก็เหลืองเกษตรศาสตร์ก็ได้ก็ดีแต่ว่า สองตัวเนี้ยมันเหมาะ ในความรู้สึกผมนะ เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้ให้ให้ตัวเราเองก่อนนะ สำหรับบางสวนก็อาจจะเหมาะกับบางพันธุ์นะครับ ซึ่งสวนผมเนี่ยพอหน้าน้ำแล้วมันน้ำมันท่วมเยอะ หน้าแล้งก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะเรามีน้ำประปาอยู่แต่ว่า ก็ใช้ไม่มันมันแพงครับน้ำประปานะแต่เราก็ลดพอให้มันมันอยู่ได้ครับความชื้นในดินก็ก็มีตลอดไม่ไม่ไม่ถึงกับแห้งแกแข็งนะครับมันก็ ดินหน้าแล้งก็ไม่ถึงกับแห้ง ระแหงอะไรดินมันก็ฟูค่อนข้างจะออกนิ่ม รดน้ำไปแล้วน้ำก็ เอ่อไม่ไม่ขังไม่ไม่ขังแล้วก็มันอุ้มอุ้มน้ำได้ระดับหนึ่ง ก็ถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าจะถ่ายพันธุ์อื่นให้ดูก็ ค่อยว่ากันนะครับวันนี้ก็มาถ่าย ขาวสยามนี่ครับ หลังจากถากหญ้าไปแล้ว ถากหญ้าไปแล้ว นี่ครับ ก็มีตรงนี้มีอยู่สี่สิบกอครับ สี่สิบกอ พร้อมพร้อมนี่ขนาดนี้เอ่อขนาดนี้ขยายพันธุ์ได้แล้วครับ เดี๋ยวว่าจะ เดี๋ยวไปโละข้างหลังออกก่อนแล้วก็จะตัดพวกนี้ไปชำไว้สำหรับไปขยายข้างหลังนู้น ครับเช้าวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับมาถ่ายคลิปไปดูครับสวัสดีครับ